สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุยเสี่ยวป้อ Channel นะครับ คนมักถ่ายบรรยายไม่เก่ง วันนี้เราจะพาท่านผู้ชม มาดู สะพานข้ามแม่น้ำโขงนะครับ ช่วงตรงแม่น้ำโขงเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ว่าคืบหน้าถึงไหนแล้วเขาสร้างกันถึงไหนแล้วครับ
นี่นะครับวันนี้มาก็ เจอ วิศวะนะครับหรือว่า คน อะไรเขาเรียกว่าอะไรครับมาตรวจงานนะครับเพราะว่า ได้ยินข่าวว่าพรุ่งนี้นายเขาจะมาครับ เขามาตรวจงานดูนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันครับ นี่ครับเราก็ลงมาข้างล่างแล้วครับ ไปดูกันครับ นี่ครับ ลงมาดูข้างล่างแล้วครับนี่ โอ้ช่วงนี้ฝนตกหนักครับ น้ำก็จะไหลแรงเลยนะครับ ดูครับ น้ำก็จะไหลแรงเลยครับ นี่ครับ สงสัยวิศวะเขามาตรวจงานนะครับนี่ ผม ก็จะถ่ายไป เท่าที่ ผมถ่ายได้นะครับ ความนิ่งก็จะ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ อันตรายนะนี่ครับ แต่ช่วงนี้เขาเลิกงานแล้วครับนี่5 โมงแล้ว คอยติดตามกันไปเรื่อยๆครับดูนะครับว่า ความคืบหน้าของการก่อสร้างสะพาน มิตรภาพไทยลาวแหล่งที่ 5ผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับนี่ ดูครับ น้ำไหลแรงครับนี่ นี่นะครับที่ผมยืนอยู่จุด นี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นสะพานชั่วคราวนะครับ ที่ ให้รถขนหินขนทรายขนปูนเข้ามานะครับนี่ ครับ ดูครับ น้ำจะไหลแรงนะครับนี่ ดูเศษขยะนะครับ เราจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ดูครับ ดูกระแสน้ำข้างนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ดู นะครับ นี่นะครับ กระแสน้ำก็จะไหลแรงเลยนะครับช่วงนี้หน้าฝนครับ ดูนะครับ คลิปย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะครับนี่ ผมมายังไม่เทเลยครับนี่แต่ว่าช่วงนี้เขาเทแล้วนะครับนี่ นี่ครับผมอลังการครับ วันรับขอบฟ้าเดี๋ยวผมจะเดินไปดูนะครับ ไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ นี่ครับนี่จะเป็น สะพานชั่วคราวนะครับที่รถ แมคโครรถเครนรถ ปูนนะครับ ไต่ได้เที่ยวได้ ดูครับ ฝั่งลาวก็คืบหน้ามาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพราะ ผมถามคนงานคนไทยแล้วว่า ฝั่งของคนลาวนะ จะคืบหน้ากว่าคนไทยนะครับ เพราะเป็น เส้นทางที่ เขาเรียกว่าอะไร มันสั้นครับบ้านผมว่า มันไม่ยาวเหมือนประเทศไทยครับ โอ้โห สงสัยทำไม่ได้ครับช่วงนี้ น้ำท่วม ที่เราได้ยินเสียงนี่เป็นเสียงเครื่องดูดทรายนะครับ เป็นท่าทราย อยู่ไกลๆนู่นแหละครับ นี่ผมจะพาไปดูอีกครับ คลิปก่อนๆที่ผมพามาดูนะครับ น้ำจะไม่ขึ้น น้ำจะแห้งกว่านี้นะครับนี่โอ้โห ดูครับเศษอะไรครับ ดูครับอันตรายนะครับนี่ นะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้ว กดติดตามให้ผมด้วยนะครับฝากด้วยครับ เพิ่งทำช่อง YouTube ใหม่นะครับ ถ้าผิดพลาด คำพูดผิดพลาดประการใด หรือว่า ทำอะไร ไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยครับ ตรงนี้ด้วยครับ ดูนะครับ น้ำท่วมครับ ที่คนงานเขา หยุดทำ ต้องใส่น้ำมันจะแรงนะครับนี่ เราต้องไปทำ จุดใหม่ก่อนนะครับ จุดนี้อาจจะ รอให้น้ำมัน นิ่งๆหรือว่าค่อยๆนะครับ ดูฝั่งลาวก็ นั่นนะครับ นี่นะครับจะให้ดูประมาณนี้นะครับ เริ่มค่ำแล้วครับแสงเริ่มไม่ได้แล้ว แดดร่มลมตก นี่นะครับ ถ้ามีความคืบหน้ายังไงอีก ผมจะมาถ่ายมาอัปเดตให้ดูทุกความเคลื่อนไหว ของการก่อสร้างสะพานนะครับ ถ้ามีความคืบหน้าอีกผมก็จะมาถ่ายให้ดูอีกครับ นี่นะครับ ความสวยงามของภูเขาควายครับ ไกลๆนั่นครับเห็นไหมครับ อาจจะไม่เห็นนะครับ ผมอาจจะเห็นคนเดียวก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่ากล้องผมมันไม่ค่อยละเอียดนะครับ ถ้าซูมเข้ามาก็จะเป็นสั่นๆนะครับ ภาพสั่นนะครับ โอ้ ดูความใหญ่ครับ ครับ เดินทางกลับครับ ค่ำแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลากันไปกับภาพรถ เครนยักษ์ครับ นี่ครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามด้วยครับ